เอาละสวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนน้องๆเห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมงบ้างคอมเมนต์บอกเวลาพี่แป้งชมหน่อยนะคะเพราะคลิปพี่แป้งชมเนี่ยชอบไม่แจ้งเตือนให้กับน้องๆนั่นเองและคลิปนี้นะคะบอกเลยว่ามีทรงผมนะคะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะสามารถรับได้ทั้งสองเพศเลยอยากให้กดติดตามช่องพี่แป้งชมไว้แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์คลิปนี้พี่แป้งชมเยอะๆเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้พี่ด้วยนะคะและของฟรี2ชิ้นนี้นะคะน้องๆมาตอนเวลาตี 3ไม่ต้องห่วงค่ะของออกไปนิดเดียวเองแนะนำเลยว่าหากเห็นคลิปนี้แล้วให้น้องรีบทำได้เลยนะคะจะได้รับได้ทั้งคู่และของฟรีในอีเวนต์ครั้งนี้นะคะน้องๆจะเป็นแนวรถซิ่งทรงผมผู้หญิงอันนี้จะเป็นสีดำและมีผ้าโพกหัวเป็นลายตารางหมากรุกนั่นเองค่ะและเขาแจกเพียงแค่ 40,000 ชิ้นเท่านั้นเมื่อน้องๆใส่มาก็จะเป็นแบบนี้เลยและชิ้นต่อไปจะเป็นทรงผมผู้ชายสีน้ำตาลนะคะพร้อมกับแว่นกันลมสุดเท่บอกเลยว่าเป็นธีมรถซิ่งก็ต้องมีแบบนี้นี่แหละและเขาแจกเพียงแค่ 40,000 ชิ้นเท่านั้นนะคะและเมื่อน้องใส่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ตัวละครพี่แป้งชมเนี่ยไม่ค่อยเท่แนะนำว่าน้องๆผู้ชายคนไหนที่แต่งตัวเท่ๆก็ต้องมีชิ้นนี้กันแล้วแหละของออกช้ามากๆก็ต้องรีบทำเลยบอกเลยนะคะว่าของในอีเวนต์วอลมาร์ทครั้งนี้เนี่ยมีแต่ของฟรีหลายๆชิ้นมาแจกและแจกเป็นจำนวนเยอะมากๆเลยใครชอบธีมแนวรถทรงรถซิ่งเนี่ยก็ต้องห้ามพลาดนะคะเดี๋ยวแป้งชมจะมาทำคลิปบอกให้อยากให้น้องๆนะช่วยแชร์คลิปของพี่แป้งชมนะคะหรือแนะนำเพื่อนให้กับน้องๆได้รู้จักช่องพี่แป้งชมกันด้วยนะคะเพราะพี่แป้งชมไม่อยากให้น้องๆหลายๆคนพลาดของฟรีใน Roblox เลยนะคะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมซึ่งบอกเลยนะคะว่าบัญชี Roblox ของน้องคนไหนอายุไม่เกิน 13 ไม่สามารถเข้าไปเล่น map นี้ได้นะและเมื่อน้องเข้ามาแล้วกดปุ่มสีฟ้าได้เลยนะคะและอย่าลืมรับเหรียญประจำวันด้วยจากนั้นให้น้องเนี่ยเดินตรงมาตรงนี้ได้เลยแล้วให้น้องทำการเลี้ยวซ้ายมาตรง Discovery Plus ได้เลยนะคะซึ่งมันจะเป็นแบบเลเวลอีกแล้วนะคะน้องๆซึ่งหากน้องๆเนี่ยอยากได้ทรงผมผู้หญิงนะคะน้องๆจะต้องเล่น XP นะคะเล่นมินิเกมให้ XP ถึงเลเวล 5ทรงผมผู้ชายเนี่ยถึงเลเวลที่ 10 ค่ะหลายๆคนที่เคยเล่นแล้วเนี่ยน่าจะรู้นะคะว่าการทำแบบนี้เล่นยังไงสำหรับมือใหม่ให้น้องเดินตรงมาที่โซโล่ตรงนี้ได้เลยนะคะน้องๆจะเลือก Easy Medium หรือ Hard ก็ได้แนะนำให้เลือก Hard นะคะจะได้ XP เยอะต่อรอบรอบนึงเหมือนเดิมนะคะคือการที่เราต้องเล่นมินิเกมรถเข็นตรงนี้นะคะเป็นการเล่น obby นั่นเองค่ะเล่นไม่ต้องซีเรียสนะคะน้องๆจะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ได้จะเล่นยังไงก็ได้นะคะเพราะเราเล่นคนเดียวอยู่แล้วค่ะน้องๆเพราะเรามาในโหมดโซโล่เนอะค่ะน้องๆเนี่ยเล่นจนจบในโหมด Hard นะคะน้องๆจะได้ XP ไปเลยค่ะคือ 2,000 XP แต่หากน้องๆเนี่ยเล่นในโหมด Easy จะได้มาแค่ 1,000 XP นะคะระดับ Medium เนี่ยน้องๆจะได้มาแค่ 1,500 XP ค่ะซึ่งบอกเลยว่าเราจะต้องเล่นโคตรหลายรอบนะคะน้องๆกว่าเราจะได้ XP มาซึ่งก่อนเราจะถึงเลเวลที่ 10 หรือเลเวลที่ 5 เนี่ยอาจจะต้องเล่นหลายรอบหน่อยเช่นสมมุติถ้าน้องๆอยากได้ทรงผมผู้หญิงใช่ไหมคะน้องๆเล่นโหมด hard แบบพี่แป้งชมเนี่ยน้องๆอาจจะต้องเล่นประมาณ 7-8 รอบนะคะจนกว่าจะได้ทรงผม tier ที่ 5 หรือทรงผมผู้หญิงนั่นเองต้องเล่นให้จบนะคะน้องๆจนเข้าเส้นชัยแล้วขึ้นแบบนี้น้องๆจะเห็นว่าเราได้มา 2,000 XP แล้วใช่ไหมคะถ้าน้องๆอยากเช็คว่าตัวเองเนี่ยไปถึง tier ไหนแล้วน้องๆมาเช็คตรงนี้ได้นะคะ ก็จะเห็นว่าเราเนี่ยจะเหลือ XP อีกเยอะมากๆเลยนะคะจนกว่าจะถึง tier ที่ 5 นั่นเองก็ต้องมาเล่นใหม่ก็เล่นในระดับ hard ก็ได้อย่างที่แป้งชมแนะนำและกว่าจะไปถึงนะคะเลเวลที่ 10 หรือ tier ที่ 10เนี่ยน้องๆต้องเล่นไม่ต่ำกว่า 20 รอบอยู่แล้วฉะนั้นใครที่อยากได้พี่แป้งชมก็แนะนำให้ทำตั้งแต่วันนี้นะคะเพราะแป้งมั่นใจว่าพอมาเป็นทรงผมเนี่ยประมาณ 3 วันมันก็หมดแล้วนั่นเอง และน้องๆก็หยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยน่าจะมีเวลาฟาร์มกันเนาะและตอนนี้นะคะพี่แป้งชมก็เล่น XP นะคะไปจนถึง tier ที่ 5 ได้แล้วจะมีปุ่มเคลมให้แป้งชมกดแบบนี้น้องๆก็สามารถกดรับได้เลยและใครนะคะที่อยากได้ทรงผมผู้ชายก็เล่นไปจนกว่าเคลมมันจะขึ้นนะคะน้องๆใน tier ที่ 4 แล้วน้องๆก็จะได้ทรงผมมาเลยแนะนำว่าเล่น hard นะคะ จะได้ XP ไวๆหากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แป้งชมเยอะๆด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ